สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ EP 2 ครับ วันนี้ ผมกำลังมาเดินท่อไฟนะครับ ท่อผนัง ก่อนที่จะเข้าแบบแล้วก็เทผนังนะครับ ผมพาไล่ดู ไฟที่ใช้เป็นไฟ AC 12 โวลต์นะครับ นี่โคมที่ 1 โคมที่ 2 และนี่คือท่อเวกัมนะครับ ที่เราเดินทิ้งไว้ เรามาเดินต่อนะ นี่ แล้วก็มาดูโคมที่ 3 แล้วก็มาดูโคมที่ 4 นะครับ มีทั้งหมด 4 โคม อันนี้จะเป็นท่อหัวสปานะครับ อันนี้คือแอร์วาล์วนะ เติมอากาศ อันนี้คือท่อล่างคือน้ำ มีทั้งหมด 2 หัวที่เราทำนะครับ อันนี้ท่อที่ไปจาก surge tank ไปห้องเครื่องนะครับ จะมีท่ออะไรบ้าง ก็คือ 1 ท่อน้ำล้นของ overflow เวลาน้ำล้นจากราง ตรงนี้ก็จะมีรางน้ำล้นนะครับ มาลง surge tank อันนี้คือ surge tank 2ก็คือจะเป็นท่อด้านดูดสปา 3ก็คือจะเป็นด้านจ่ายสปา จ่ายสปาเราจะมาจอยกับตัวนี้ ที่เราฝากไว้ที่ผนัง และอันนู้นก็คือจะเป็นดูดจากแท้งนะครับอันนั้นจะเป็นประปาเติมน้ำ ส่วนฝั่ง2อันนู้นคือท่อไฟ ประมาณนี้ครับ เรามาดูการเข้าแบบนะครับ เข้าแบบจะเจาะท่อพวกนี้ครับ มันจะโผล่มา เนี่ย แล้วตรงนู้นก็จะโผล่มาเป็นเวกัม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวสปา หัวสปาเขาแบบที่ 20 เซน เดี๋ยวนะเขาจะเอาท่อตัว 3 นิ้วมาครอบตรงนี้ไว้ครับ แล้วเทปูนมันก็อยู่ประมาณนี้ แล้วท่อพวกนี้ก็คือเจาะทั้งหมดเลยครับพี่ นี่ประมาณนี้ครับ ครับผม นี่ก็ท่อไฟที่เดินปึ๊บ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 ทั้งหมด 4 โคมนะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแกะแบบกันเรียบร้อยนะครับ มันก็เห็นท่อประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรางน้ำล้นที่เรากำลังจะทำนะครับ จะมีท่อไฟ ท่อหัวจ่ายพื้น ท่อสะดือนะครับ เดี๋ยวเราพาไปไล่ดูกัน นี่ก็จะเป็นเวกัมดูดตะกอนนะครับ 2 นิ้วที่เราวางไว้ เราแกะแบบแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ก็ท่อสะดือ หัวสปานะครับ ที่เราแกะแบบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ท่อน้ำดีเติมน้ำ อันนี้ก็ดูดจากแท้งดูดสปา ก็จ่ายสปานะครับ นี่จะเป็นรางน้ำล้นล้นลงมาลงนี่เลย ห้องเครื่องจะอยู่ตรงนี้ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยมาก